ขอถามเกี่ยวกับเรื่องงานในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ความหวานเป็นยังไงบ้างครับ
รู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆทีมรักหมีแอฟทักษอรนะคะ ก็ทำคลิป1วันหายไป 2-3 วันนะคะสำหรับแอดช่วงนี้ความเคลื่อนไหวของคุณหมามีแอฟทักษอรก็ยังไม่มีอะไร แตกต่างไปจากรูทีนเดิมๆนะคะ แม่ก็เนาะมีถ่ายสามแซบนะคะ ก็มาแชร์ข่าวสาวสตรองแล้วก็พฤหัสศุกร์ก็คือเข้ากองคดีรักร้างนะคะสำหรับคดีรักร้างเนี่ยถ่ายทำมาถึงคิวที่ 7 แล้ววันพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นมาเป็นคิวที่ 8 นะคะ คิวที่7เอ้ยคิวที่7 <laughs> คิวที่ 7 พี่สันก็ได้ลงรูปไว้นะคะหมามีก็มีการไปหยอกเอิญนะคะ ซึ่งคดีรักร้างเนี่ยน่าจะถ่ายทำในบ้านบัวบงกชบ่อยที่สุดแหละทุกคน เพราะว่ามันเป็นละครแนวครอบครัวเนาะเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะ สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือทักษอรมีความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ดูร่าเริงมากๆ เวลาอยู่กับกองพี่สันนะคะ ทุกคนเนาะ เมื่อวานนี้แบบมีแอฟทักษอรนะคะ ก็เดินทางไปร่วมงานนะคะ The Real Pow โอ้โห
เป็นการห่วงใย
ของพี่อ้ำอธิชาตินะคะ
เป็นการทักทายนะครับ
ไปให้กำลังใจเพื่อน love นะคะใส่ชุดเขียวนี่
จากเมื่ อก่อนก็ดูแลความหวานในพี่แอฟนะครับ เดี๋ยวนี้ความหวานเขาก็
ก็เกือบจะโดนแซวไปนิดนึงนะคะแต่พี่อ้ำ
ไม่น่าจะได้ลดเท่าไหร่นะครับผมนะครับ
นะฮะ
แบบ พี่อ้ำเบรกไว้ก่อนนะคะ
งั้นขอถามเกี่ยวกับเรื่องงานในวันนี้นะครับช่วงนี้ความหวานเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหน้องแคนพิธีกรสุดหล่ออุตส่าห์กำ
หมายถึงเขาชอบทานอย่างนี้คือพี่แอฟเนี่ยต้องบอกว่าเห็นอย่างนี้นะ
ลังจะแบบว่า เขาเรียกอะไรกระเทาะนะคะ ความหวานของหัวใจโถ
ชอบทาน ไซรัป
พี่อ้ำก็เบรกนะคะ
ไซรัป
วันนั้นเข้าร้านกาแฟสวยๆนะไซรัป8ปั๊ม
รีบพูดถึง อะไร
8ปั๊มอ่ะ
เรียกน้ำหวานน่ะที่แบบนี้ชอบอ่ะ
กาแฟไม่เหลือเลยนะไซรัปเอาวานิลานะครับ
คือกินทีจะต้อง8ปั๊มอ่ะ
อ๋อดูแลสุขภาพครับ
นะคะ ก็ มันจะมีคลิปนะทุกคนที่พี่อ้ำเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็พูดถึง เกี่ยวกับหัวใจของหมอมีแอฟทักษอรนี่แหละนักข่าวก็พยายามแล้วนะทุกคนกระเทาะ นะคะว่าพี่อ้ำเนี่ยจะหลุดหรือเปล่าเพื่อน love อย่างพี่อ้ำนะคะ คุณฮลิตเนี่ย จะหลุดหรือเปล่า พี่อ้ำไม่หลุดนะคะทุกคนแอดสรุปให้เลยก็คือพี่อ้ำก็พูดรวมๆว่าก็ให้ดูแล้วกันว่าทักษอรเขาสวยขึ้นไหมคนมีความรักมักจะสวยขึ้นไหมมักจะสดใสขึ้นก็ confirm แน่นอนนะคะว่าหัวใจน่าจะเป็นสีชมพูแต่พี่อ้ำก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีแหละว่าใครก็ให้รอนะคะว่าให้คุณทักษอรเขาเป็นคนบอกเองแล้วกัน นั่นแหละนักข่าวเขาก็ทำหน้าที่แล้วนะทุกคนพยายามแล้วนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนความเคลื่อนไหวของมามิแอฟทักษอรใน 2-3 วันก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้เนาะเรื่องของหัวใจทุกคนก็ยังรออยู่นะคะ ส่วน คุณทิมพิธานะคะทุกคนรายการ Share to Share นะคะ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปสัมภาษณ์คุณทิมออกมานะคะ ก็เห็นเขาโปรโมทแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่บอกว่าเทปที่จับคุณทิมไปนั่งเก้าอี้แชร์เนี่ย จะ on วันไหนอะทุกคน ซึ่งถ้าเข้าไปในIG ของ Standard Pop เหมือนที่เห็นนะคะ ดูซิว่าคนที่ follow The Standard Pop มีใคร มีอยู่สองคนนะคะ มีคุณทักษรกับคุณทิมพิธา ดูมีความเหมือนกันอีกแล้วนะคะ มีความใกล้เคียงอะไรกันอีกแล้วนะสองคนนี้ ก็ทุกคนรอแล้วกันว่าคุณโจนะคะจะสัมภาษณ์คุณทิมไปแนวทางไหนจะได้คำตอบ ในแบบที่ทุกคนอยากจะได้ยินหรือเปล่า ก็ยังไงก็มารอกันนะคะ เอ๊ก็ไม่รู้ว่าคิวรายการShare <laughs> Share to Share ออกเสียงถูกหรือเปล่าทุกคน ไม่รู้ว่าคิวรายการนะคะ Share to Share เนี่ย ได้คิวคุณทิมพิธามาจากใคร จากคุณชื่อทักษอรหรือเปล่า เหมือนรายการโหนกระแสหรือเปล่า อันนี้หยอกหยอกนะคะ แซวหยอกแซวโยงไปทุกคนอย่าซีเรียส ส่วน หารักด้วยใจเธอก็เหมือนแว่วๆมาบอกว่าอาจจะได้ on เดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ไปปลายกันยาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่มีอะไร confirm นะทุกคนต้องรออย่างเดียวเลย ช่วงนี้ก็อาจจะคิดถึงมามีแอฟทักษอรหน่อยเนาะเพราะว่าแค้น จบไปแล้ว ก็เหลือแค่งานพิธีกรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวงานอีเวนต์เดี๋ยววันที่ 6 เนี่ย วันที่ 6 เดือนหน้านะคะ อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Luxury ของเกาหลีนะ เพราะฉะนั้นทุกคนแอดก็ เนาะไม่มีอะไรอัปเดตไปมากกว่านี้ เมาเรื่องพี่อ้ำดีกว่า เมาเรื่องคุณฮลิตกับคุณโสระยาดีกว่า เมานิดเดียว ก็สมัยที่แอดยังเป็นวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นแล้วพี่อ้ำเขาก็เป็นวัยรุ่น <laughs> ช่วงที่พี่อ้ำเป็นวัยรุ่นดังๆดังมากๆนะทุกคนเชื่อเปล่าว่าพี่อ้ำนี่ไม่แปลกใจเลยนะที่เขาแบบว่า ชอบพี่นัทมีเลียแบบว่ารักกันมาขนาดนี้พี่อ้ำนี่เขาเป็นสายฝอมาแต่ไหนแต่ไร สมัยที่แอดไปเที่ยวอะคะแอดจะชอบไปเที่ยวถนนข้าวสารเนาะมันจะมีผับชื่อว่ากูลิเวอร์อ่านไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะกูลิเวอร์อะไรเนี้ย มันจะอยู่ตรงหัวมุม เยื้องๆตรงข้ามกับสถานีตำรวจชนะสงครามมันจะอยู่หัวมุมเลย เป็นผับเป็นไอริสผับ เชื่อไหมว่าไป weekend ไหนอ่ะ เจอพี่อ้ำแทบจะทุก weekend อ่ะ พี่อ้ำเขาจะมากับกลุ่มเพื่อนของเขาคือแบบหล่อมากเขาจะยืนอยู่ในสุดอยู่หัวมุมอ่ะ ก็จะเห็นเขาประจำเลย เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนพี่อ้ำตอนเป็นหนุ่มคือหล่อมากนั่นแหละเขาจะชอบไปเข้าสารแล้วก็ไปอยู่หัวมุมแบบ อยู่ในสุดของผับไอริสเลยอ่ะ เออ <laughs> เห็นบ่อยเมื่อก่อนอ่ะก็เลยรู้ว่าพี่อ้ำเนี่ยสายฝอชอบสาวฝอ เนี่ย <laughs> หมอพี่อ้ำหมอพี่อ้ำ โอเคนะคะทุกคนแค่นี้แหละ ถ้าไม่หาอะไรมาเมาส์เดี๋ยวมันไม่มีอะไรมาคุยกันเนาะมันเงียบๆช่วงนี้มันเงียบ นะเราก็ยังตามล่าคนของใจเจ้าก้อนความรักของแอฟทักษอรกันต่อไปนะคะบ๊ายบายเจอกันอาทิตย์หน้าเนี่ยแอดยิ่งอาจจะไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำคลิปไหมเพราะช่วงนี้แอดเนี่ยกำลังลงเรียนตีกอล์ฟทุกคนเพื่อที่จะไปสอบเอาแฮนดิแคป ก็เลยแบบวุ่นวายหน่อยโอเคนะคะเจอกันคลิปหน้าครับ